เข้าใจละมันต้องใช้ เดี๋ยวมึงมาอยู่ใต้ทะเลได้ไงอ่ะ
ไม่กูอยู่ในน้ำอ่ะ
เออกูก็ไม่เข้าใจ บั๊กเหรอ
ตอนรอบที่แล้วกูออกในน้ำ
ใช่เหรอ
อืม
เออรอบที่แล้วอ่ะกูอัดคลิปเหมือนกันเว้ยแต่ปัญหามันมีเรื่องเสียงกูเลยไม่ได้เอาลง
เฮ้ย
อะไร ทำไมได้อะไรมารองเท้าบูทหรืออะไร
แมว
ตัวที่สองแล้ว
กูเชื่อแล้วว่ามึงจับได้จากทะเล
<laughs>
รอบแรกกูก็ไม่ได้เชื่อหรอกไอ้เหี้ย
อันนึงเดี๋ยวกูวางให้มันเรียบร้อย วางไว้ไหนดีข้างเตียงนอน
ตื่นมาแล้วเจอแมว
ได้ละมิก ขาดไม้อันนึงมีไม้ไหมมิก
ได้อะไรมา ไม่มี
โอ้ยไปตัดไม้แบบเจอหมูป่าแน่เลยกู
ไม่ได้หรอกหมูป่าไม่กัด
ก็แย่แหละ เราผ่านเกาะใหญ่นั้นไม่ได้ก็แปลว่ามันจะไป stage ต่อไปแล้ว เท่าที่กูเข้าใจอะนะ แบบไปเกาะใหม่ๆเรื่อยๆเพราะเกาะนี้กูยังไม่เคยเจอ
อะไรไม่เป็นไรนะหมูป่าไม่มีพิษ
ก็แย่แล้วมึง
แม่บอกว่าอะไรสัตว์ไม่มีพิษไม่น่ากลัว
ครับไปตัดต้นไม้กัน
มันหนึ่งตกปลาอยู่
มึงมีขวานปะ
ไม่มี
งั้นเดี๋ยวกูไปตัดเอง กูมีหอกเหล็กแล้วไง
เราต้องฆ่าหมูป่า
จะฆ่ายังไงอะโคตรถึกเลย อะหมูป่าไม่เกิดตอนเช้าเหรอ
นี่ไงไม่เกิดเหี้ยอยู่กับกู
ไอ้
กินแม่งเลย
เฮ้ยตายแล้ว
มาดิ เอาฆ่าได้แหละ
ก็ได้เนื้อกับนี่ได้เนื้อกับ
เหี้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวได้ไหม
เป็นไง ลองลองใส่ดิลองใส่ดิกู โยนมาละ
กูไม่มีอ่ะ
โยนไปแล้วตรงนี้ตรงนี้เออลองใส่ดิ
เนี่ยกลายเป็นหัวหมู
อุ้ยแต่มันไม่มีลายบังนะเว้ยแต่มันเห็นหัว
เหี้ย เออมันไม่มีอะไรบังเออกูใส่ไป
ของไปเก็บแป๊บ ระหว่างนี้มึงตกปลาไปก็ได้ แต่ตอนนี้หมูป่าไม่ใช่ผู้ต่อกรของเราละ
อืมกระจอกสู้เราไม่ได้เราแม่งเล่นไฟเอ็มเลย
อุ้ย เจอลามะตกใจเลย ลามะหรือแพ้วะ ถ้ามึงอยากจับขึ้นไปบนเรือมึงต้องสร้างกรง
แล้วกูได้รองเท้าบูทไอ้เหี้ยทำไมเดี๋ยวนี้กูไม่ค่อยได้ปลาเลยวะ
<laughs> มึงครับเบ็ดตกปลาเองเป็นปะ
ตลกแล้วไอ้ ฮะ
ครับเป็นใช่ไหม
เอ้าเหี้ยเบ็ดพังแล้วอ๋อ
ลองฝึกครับดิมึงอะ
อยากได้เหล็กอ่ะอยากได้อันเหล็กอ่ะ
อเล็กเหรอ
เพราะกูตกปลาบ่อย
เออตอนตอนนี้เราขาดไม้ไงกูมาตัดไม้เฉยกูกำลังจะไป
มันใช้เหล็ก มันมันไม่ต้องใช้ไม้เลยมันใช้ ใช้เชือกแปดอันใช้เหล็กหนึ่งอัน
ใช่เหรอ
แล้วก็ scrap scrap สามอัน
ไม่มันอันนั้นมันธรรมดาหรือเปล่าเพื่อน
เหล็ก
จริงดิ
อืมอันเหล็ก
น่าวะกูดูเนี่ย
ท่านธรรมดาใช้ไม้หกอันใช้เชือกแปดอัน
เออว่ะไม่ใช่ไม้เลย
แต่กูอยากได้ไอ้ที่ตกปลาเหล็กอ่ะเพราะกูชอบตกปลา
ที่ตกเออเข้าใจ
นั่นนี่นะ กูได้
มึงลองคราฟเอาดิมึงลองหาคราฟเอา คราฟได้เลยไหมวะ
เดี๋ยวกูลองไป ได้เลยลองครับ
จัดขอให้เป็นระเบียบนะครับ <laughs>
ระบงระเบียบอะไรไม่รู้จักครับเสร็จปุ๊บปลาทิ้งเลย นี่ใช้เชือกใบไม้สองอันเดี๋ยวกูลองครับเอง
รู้สึกแพเราเล็กเกินไปอ่ะแต่เราก็ไม่มีทรัพยากรในการขยายอ่ะเก็ตปะ
ใบไม้ ไม่ต้องไรสัตว์ หนึ่งอัน
ครั้งที่แล้วเนี่ยรู้ไหมทำไมเราต้องมาติดก่อนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เพราะมึงอ่ะเล่นเอาขยายไปสักกว้างเลย
เอาก็มึงอยากได้ที่เยอะๆแบบ
<laughs> ทรัพยากรยังไม่พร้อมเลย กูถึงต้องมาติดเกาะนี้ยังไง
วันนึงกูพยายามคาวอยู่ได้เที่ยวมาสองอันละ
กูมาตัดต้นไม้แบบ
กินอะไร กูเก็บเชอร์รี่มาตอนไหนวะแดวเนี่ย งำ
ชิบหายแล้วมิกแย่แล้วของหมดมิกมิก ของหมดมิก
ของ เธอไม่ต้องรอตอนเช้าเดี๋ยวเราไปเนี่ย ไปตัด
เปล่า กูไม่มีขวานแล้ว มึงมีเหรอ
เอา กูก็ไม่มี
แย่แล้ว
แล้วเล่นไงอ่ะ
เราก็ต้อง
อ๋อมีวิธี
ออกไปหาทรัพยากรซึ่งเราก็ต้องลาจากเกาะนี้และกูก็ไม่อยากลาเท่าไหร่ เพราะแม่งโคตรสำคัญ หรือว่ามันอะไรที่มันหาใบไม้มันหาได้จากอะไรบ้างวะ นอกจากเก็บกับตัด
นี่ไงเกี่ยวของ
เออเดี๋ยวกูพยายามเกี่ยวของกัน ขึ้นไปดูด้านบน
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง
เดี๋ยวตัวอะไรอ๋อต้นไม้ อือ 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 โอ้ย
กูได้อะไรมาเนี่ย indoor fish
เพื่อนกูกำลังจะตายเพื่อน
มันเป็นอะไรอ่ะ
โดนหมูป่าสอยดากอยู่เอ้ยเกือบตายเลยเหลือปิ่มเดียว โอ้ยได้หัวหมูป่ามาละ
นั่งตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง
เบอร์รี่ สับปะรด สรุปคือ แย่แล้ว เราไม่มีไม้ไม่นะ
มึงมีวิธีแล้วแหละตอนนี้คือเกี่ยว
มันก็ต้องรอตอนเช้าเหรอ ตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นเลย
ใช่
ใบไม้ในเรือมีเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยเบ็ดตกปลาพังอีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใบไม้ในเรือมีเท่าไหร่
มีอยู่ มีอยู่หนึ่งใบ
โอเคอย่าอย่าเพิ่งใช้นะ
เย็นแม่เบ็ดตกปลาพัง
ใจเย็นนะพี่พี่
แต่ข่าวดีคือมีปลาใหญ่สองตัวมีปลาเล็กสองสี่หก เจ็ดตัว
ปึ๊บ กำลังเกี่ยวอยู่ เฮ้ยได้เว้ยได้ได้ได้เกี่ยวจากหน้าผาลงมาตรงแม่น้ำมึงคิดเอาดิ
ไอ้เหี้ยได้เหรอวะ
เออ
<laughs> ได้ไงวะ
แต่ปัญหาคือใบไม้ใบแม่งอยู่โคตรไกล อีกใบไม่น่าถึงว่ะไปหาที่อื่นเกี่ยว เพราะกูจะว่ายลงไปเก็บแล้วนะ
มึงก็รอมันลอยมาสิ
ไม่
เอากูมีเด็กเมื่อกี้จุ่มลงมาแล้วไปแล้วมาแล้วสวัสดีเขา
ไปแล้วว่ายไปแล้วใบไม้หนึ่งใบของฉัน จึ๊บไอ
<laughs> เรามาถึงยุคนี้กันแล้วเหรอวะไอ้เหี้ย
ไอหลามกูอยู่ไหนไม่รู้แต่กูว่ายแล้ว กูว่ายแล้ว
มาแล้วมันว่ายมาหามึงแล้วไอ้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 เก่ง
กูขึ้นมาแล้ว
เอ๊ะ เมื่อกี้มันว่ายไปทำไมวะ
มาหากูมั้งไม่
ดีเฟกแม่งแก่แต่แบบเหี้ย
ใจเย็นใจเย็นนะพี่
กูไม่เปลี่ยนตกปลา
อย่าพึ่งใจเย็นไอ้หนุ่ม ไม้ต้องการอีกเท่าไหร่ ว่ายไปละ
แล้วเมื่อไรของจะลอยมา
มันลอยมามันจะไม่ชิดเกาะเลย
เกลียด
แล้วกูว่ายจริงจังนะ มิก เราเข้าสู่ความเจริญแล้วมิก
ใช่เหรอ
เออเราได้ใบไม้กลับมาแล้วมิก
ไหนวะ
อุตส่าห์ว่ายไปเก็บมาเลยนะเว้ย หรือว่าตรงนี้ฉลามตามมาไม่ได้เหรอทำไมมันไม่ตามมา
ไม่รู้มันน่าจะเป็นโรคอ้วน
อ้าวใจเย็นครับพี่
โอ้ย เมื่อคืนกูเล่นยูโคตรแย่
กูเห็นแล้ว
<laughs> แต่กูโดนไอ้แพ็คบ่นเนี่ยไอ้เหี้ยกลัวโอมาไปออฟตาแรกที่มึงยังไม่ได้มาเล่น แล้วก็แพ้แล้วมันก็ด่ากู มันบอกเนี่ยแพ้เพราะมึงไงมิกไอ้เหี้ย
โอ้ย เอ้ย มากลับเข้าสู่ความเจริญนาทีเนาะ
เจริญ
กูต้องการทำอะไรเนี่ย ครับขวาน อ้าวชิปหายละ แจกแตงโมให้หมดแม่
เอิ่มไอ้ไทม์
อะไร
มันแดกไปสอง ไม้แล้ว
ฮะ
มันแดกไปสองไม้แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูรีบตัดไม้มาเพิ่ม
ฉลามหมด
มึงระวังไว้แล้วกันถือหอกไม้ไว้เลยอย่าอย่าให้มันกัดมากกว่านี้
ได้กูถือออกรอเลย โดนกูแทงแน่กูแทงตูดมา ไอ้สัส ตูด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  เอาเพียวเหี้ยข่าวร้าย
ฮะ
กูเข้า อาร์ วี จะมารับของแล้วแม่ใครไม่รู้เชิญมาแล้วกูก็กดปฏิเสธแต่ว่ากูดันกดผิดดันไปกดตกลงแล้วแม่งก็กดเลยแล้วก็เจอห้อง
แหลก ก็ดอทเนี่ย
กูไม่อยากเสียนี่ว่ะ
ไม่ไม่ไม่มันไม่เสียคะแนน
เอาล่ะ
มันโดนหนึ่งนาทีถ้าครั้งแรก
เคนดอนก็ได้
กูทิ้งดอกไม้ไม่เอาละอืมทิ้งดอกไม้หมด
ฉลามเออ เฮ้ยมึงมีหัวฉลามสี่อันเลยเหรอ
ใช่ก็ค่าฉลามเยอะอยู่
แล้วถ้าเกิดว่าใส่หมูป่ากับฉลามได้ปะวะ
ไม่ได้ นะถ้า
โอ้ย
รู้ เดี๋ยวมันจะเท่เกินไปเกมบอก
เครียดวะ ไอ้เหี้ยแม่มันกัดไม้อีกแล้ว
แทงดีแทง
จิ้มมัน จิ้มมัน จิ้มมันตายเอ้ยไม่ตายมันไปแล้วมันไปแล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเราไปแทงไปแทงมามันจะตายไป
ไอ้เหี้ยอ้วน
อืมใจเย็นนะพี่ กูออกจากเกาะนี้เลยนะ
โอเคแล้วเมื่อกี้มัน
กดสมอเรือ
กูตายเหรอ
ใช่
แล้วกูโดนอะไรตายวะ
ยืนจนหิวตาย
ยุงกัดตาย
ใช่ยุงกัดตาย
เหี้ย